สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวมาดูอาการรถหน่อยนะครับ ก็ไอ้นี่โม่70มั้งเนี่ยพี่ เอาอะไรเจ้าของอ่ะ
ของน้
น่าจะเป็นโม่70นะครับเขาบอกว่าอาการเครื่องมันสั่นนะครับ มันมีน้ำมันเครื่องเขาไว้อยู่ในหม้อน้ำหรือไงเนี่ย ลองติดที่ช่างมีอันนั้น ต้องใช้แก๊สไหมเนี่ย
บางทีก็ใช้บางทีก็ไม่ใช้
เหรอ ฮะ
แต่น่า
เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว
อากาศร้อนเราก็คงไม่ได้ใช้หรอกมั้ง
อ๋ออันนี้มันโดนมือไง แหมก็ว่าอะไรมันเต้นอยู่ในมือนี่ โอ้โห
เงียบลงเลย
มีออดแอดอะไรปะเอ้า สั่นนะ สั่นนะ เนี่ยถ้ารอบประมาณเนี้ยถ้าสั่นแรง มันเป็น105ใช่ไหมพี่ตัวนี้ อ๋อแต่ดีหมุนติดง่ายเนี่ย
โอ้ผมแก๊สลองเมื่อเช้าเลย
เอาติดไปทีแล้วอ๋อ ก็ปกติติดยากใช่ไหม
แก๊สอย่างเดียว
ครับ ก็เดี๋ยว ผมจะรื้อข้อเหวี่ยงนะครับเอามาถ่วงข้อนะครับมาถ่วงข้อใหม่เพราะว่า พวกนี้ถ้าเป็นโม่บางนะครับข้อมันต้องหนักนะครับถ้าข้อเบาด้วยเนี่ยมันจะพาสั่นนะครับพวกนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับผม อ่ะช่างจัดการเลยน้อง อ่ะนะครับตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับแผ่นถ่วงนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับแผ่นถ่วงข้อ8 มิลนะครับ นี่ เดี๋ยวให้เขาไปลองเทสดูนะครับว่าจะหายไหมนะครับแต่ที่ทำมานี่หายทุกคันนะครับ
ปิดไว้หมด
หายไปจากเจ้าของเดิมซื้อใหม่ครับ
สุดยอด
<laughs> เอา ก็ตอนนี้ต้องเปิด ฝาสูบนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ดึงข้อเหวี่ยงออกไม่ได้นะครับติดนะครับ ดูในแคมศึกไม่ทาง
ยังไหม นิดนิดเป็นนิดนิด
ไหนเขาด้วยเนี่ย
จ่อเบียร์ออกให้ได้เองก็ใส่เองนะ ใส่ยังเนี่ย ธรรมดา ยังไม่ได้จัดสกินเลยเนี่ย
ช่างถอดแคมออกให้หน่อย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ อ่ะช่างลองเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเอารถพวกนิดมาลอง
อ้าว เสียงวาวรั่วไงวะ ลองดูหน่อยดิ วาวมันชิดเกินเปล่าพี่
มันตั้งยากเพราะ
เออ
เรื่องมันไม่มีไอ้12อ่ะ
อ๋อ
เอาเลข12มันไม่ได้เอามิลมันอ่ะ
อ่า
เอาเบอร์12เลย
อ้าว
ต้องหาขึ้นก่อน ยกวาล์ว
ตั้งตักผ้า เออ อ่ะ นะครับจากความรู้สึกนะครับตอนที่เร่งทีแรกนะครับกับตอนนี้นะครับมันจะสั่นน้อยกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ อันนี้ฝาปิดไม่ได้เลย อยากก็จะดันเดี๋ยวน้ำเลย
ดัน
แปลก
แต่ปล่อยมันดันไม่ยุบนะ
นี่หัวน้ำใหม่ ฮะ
ปล่อยให้ดันไม่ยุบ ปล่อยมันพ่นขึ้นอย่างเดียว
ปล่อยเลยใช่ไหม อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองเทสงานจริงดูนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะหายนะเพราะว่า ดูจากอาการแล้วอะจากที่เร่งตอนแรกกับตอนนี้มันผิดกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ